สวัสดีครับ ชาวเกมเมอร์ทุกท่านครับ อยู่กับ Not Cool Cash Gaming กับเรียวคุงนะครับ จากช่อง Demon Thunder ใช่ป่าวะ
เดวันเดวันเดอร์ดากอนใช่แล้ว
โอเค ครับกับอยู่เกม
ครับผม
HON ครับ ในโหมด MIDWar เช่นเคย วันนี้เราจะมาเล่นตัวที่ แตกต่างจากครั้งก่อนนะครับ ครั้งที่แล้วรู้สึกว่าผมเล่น
Flint, be choose wisely.
Puppet Master ไปนะครับ ครั้งนี้ผมจะเล่นตัวอื่นนะครับ จะได้ไม่ซ้ำกัน
Magnus.
เป็น700ทุก
ยังไง ไม่เลือกตัวยังไง โอมาริเคน
Malikan.
เมา
โอเค
Wretched Hag.
มันบั๊ก
Let's get it on.
โอเคครับ เจอกันในเกมครับผม
Witch Slayer.
โอเค เข้ามาในเกมแล้วครับ จะมาดูตัวละครกันนะฮะ ฝั่ง Legion นะครับ ก็ประกอบด้วย Magnus นะครับ Hammerstorm นะครับ Myrmidon นะครับผม Maliken แล้วก็ Dragonic นะครับ ฝั่ง Hellborn นะครับ ฝั่งผมนะครับ ก็จะมี Witch Hag นะครับที่ผมเล่นนะครับ Witch Slayer ครับผม Fiendish Boot นะครับผม Pebble แล้วก็ Prophet นะครับ Prophet เป็ดโป
กลับกลับ
กาบกาบ
กูกลับแล้วบ๊ายบาย
โอเค มา ฝีมือตกไปบ้างอย่าว่ากันนะครับเพิ่ง ไม่ได้เล่นสักพักหนึ่งแล้ว
สัตว์หนู
กูโนบแสะ เนี่ยแม่งเอากันแน่นอน
ไม่ได้กลับมาบ้านตั้งนานต้อง10 วันไม่โคตรคิดถึงบ้านเลย
โอ้โหแม่งโยนไกลมาก
จึ้ม
ตอนนี้จะฝากผลงานอะไรกับแฟนๆไหมครับพี่ต้องครับ
อ๋อก็มีเอสซินิแจ็คแพ็คครับภาค4นะฮะ อยู่ในนี้สามารถดูหาดูเลยครับเอสซินคีภาค4ครับ นะครับ แล้วความครับที่ไม่อัพคลิปในงานนะฮะ
Regeneration.
เสียดายมาก เมื่อกี้ได้ตัวหนึ่งละ นี่ผมอย่าว่ากันนะครับ ผมจะออกของไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านกันนะครับ เพราะว่าจะเน้นแท็กติกไว้ก่อนนะ เนื่องจากเป็น MIDWar วันบาแล้ว เปิดเข้าไป
เยี่ยมเลยครับ
กูขอโทษครับ
โทษครับ ไม่ตั้งใจร้านนะครับ
แหมอร่อยนิสัยนิสัย
อะไรผมไม่ได้ตั้งใจร้านนะ
อโหสิกรรมให้ด้วยครับ
มาละมาละ โอ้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 
Hot streak. โจมตี
ตายไปหนึ่งครับ มา เอาละ ทีนี้ออกเสกไก่แล้วกันนะครับ จะได้ช่วยชาวบ้านได้ เรื่องนี้ชี้แนะ
อืม
ขวางกูทำไม
มันต้องชี้แนะ
อ่านหน่อยดิครับ
เรื่องนี้ชี้แนะ
Regeneration.
ชาวบ้าน รู้สึกกลัว เอาละเอาละเอาละชิบหายแล้วเอาชิบหายแล้ว ขึ้นมาสิขึ้นมาสิ ขึ้นมาสิ ไม่ขึ้นถุยชีวิต
อืม ถุยทำไมชีวิต ถ้าถุยชีวิตบ้าไปอย่าง
แต่คลิปนี้กูแพ้กูไม่ลงแน่นอน <laughs> เสียฟอร์มหมด
ถุยเดี๋ยว เสียฟอร์มบ้าอะไรกูแพ้เขาเอากูยิงลงเลยบ้า จ่ายเปล่า
ใจลง กูใจ มาแล้วมาแล้วมันมาแล้ว เลเวลกูยังไม่รู้5เลย
เปิดหน้าใช่ไหม
นั่นเนี่ยโดนละโดน ไปดิดอก เซ็งเลยแม่งไม่น่ากระโดดเข้าไปเลยเมื่อกี้ น่าจะอยู่ท้ายๆนะ
Hot streak. Double tap.
โดนไปดิโดนไป
โดนคิวใช่ไหม
Double tap.
จะรอดไหมเนี่ยแม่ง ทีมกูนี่ต้อง นี่เว้ย ต้องมีตัวเลดตัวหนึ่งก็ต้องเกิดฟิน กูไม่เกิดไม่เป็นไรแต่ตัวอื่นต้องเกิด แม่งซับจ๋าขนาดนี้เอามาแล้วมาแล้ว
อืม
ปิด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  ชิบหายแล้วชิบหาย
Double tap.
Regeneration.
โอ้ยแม่เจ้าไม่น่าเลย ไม่น่ายึกยักยืนยึกยักนาน
ตก เออหล่อมไปก่อนว่ะ เออ โอ้ยเกาะท้อนเลย
Hot streak.
เอาตัวอันไหนกันดีออสแตทกับเสกไก่เอาออสแตทกันแล้วกันนะ
<laughs> ดีได้ดีได้ดี
อ บวกออสแตทมันจะได้แบบเลือดเพิ่มกันไง ถ้าบวก ใส่อินมันจะแบบ ไม่ได้เลือด มันสตันฝั่งนั้นแม่งเยอะมาก
ไม่ได้
What a pimp.
Double tap.
Double tap.
อ๋อยังพอสูสีสู้ได้หน่อย อาจจะพอได้ มั้งนะ
Hot streak.
เอาเข้าไปตายหมด
Ultimate Warrior. Double tap.
What a pimp. Is it too hot for you?
Double tap.
Double tap.
โหไม่เดินไปวะไอ้บ้าเอ้ย
ไม่กล้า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 ไป
เออแม่งใจโต๊ดไอ้ <laughs> เมื่อกี้มันเดินไปได้คิวแล้วน่ะ
เชื่อ กูอยู่ในเกมไงนะ
ใจโต๊ดใจโต๊ดไอ้สัตว์ ตายอีกอะ
เอาอะไรเป๊ปเป๊ปมีบิงไหม
อะไร
ไม่ซื้อบิงอ่ะ
มีเลยเลย
เป็นสายอะไร มาซื้อบิงดิ จะหายอะไรเนี่ย ว่าจะเล่นดาเมจน่าจะไม่ไหว
ต้องออกของแนวแทงซะแล้ว
อะไร ไม่ไหว มา
ตาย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 แพ้แพ้ชัวร์
โอ้ยนึกว่าเล่นกับคนที่ไหนได้เล่นกับ Fabulous.
มาแล้วเซไกเซไก เอาไปออกอะไรดี ออกที่แบบได้ทั้งบูทั้งหุ่นเลยทีเดียวเลยอะ นี่
จะบูจะบุญ
ออกสองอย่างทั้งบูทั้งหุ่น
ขี่กลายเป็นคนคนอ้วนกูก็จับทอด
มาละมาละอันมาละ
เดี๋ยวมาช่วยเลยดิเนี่ยนาย มาแล้วมาแล้วมันคู่มันจะปล่อยนั่นน่ะเห็นไหมเห็นไหม มันเป็นเตือนนะไม่ชอบเลย ทำเตือนอยู่ในใจ ไปช่วยเป็นนะ เอาเลย
Double tap. Someone likes to get spanked.
ในคอมกับตอนเขาวิ่งได้
Hot
โอ
เนี่ย
streak.
้
โอ
Triple kill.
้
ผมก็ยังได้
แรง
What
หมื่นกว่า 13,000
yeah. Quad kill.
เดี๋ยว
ป้อมแตก
ขายแล้วนี่เดี๋ยวนี้ A7 ออกแล้วเนี่ย
อ่ะฮะ
เนี่ยเป๊ปมันเล่นกระจอกอะสายกระจอกอะไรไม่รู้เนี่ย
A5 ออกมา A7 ออกแล้วเนี่ย เดี๋ยวราคาก็ร่วง
โอ้ยกล้วยเลย
ทำไม
ไม่ออกไวมาก
ทำไมไม่ออกบิงอะสายอะไรเนี่ย
หาย
ตีไง
Who's on top
ตกตายมันเหมือนไอโฟนนะ
ไว้อะ
now?
ถ้ามองไกลคิดว่าไอโฟนด้วยซ้ำ
สายกระจอก
ไม่มีใครตีหรอก
แม่
ซีเรียสนะ
แม่ขี้โมก สายแม่ขี้โมกเลยนะ
เออแม็กซิโมกไง
โอเคดีวะอ๋อ
เงียบอยู่ปิ๊ ลูก
จะไป
1,300จะได้วอล์กแล้วนะเอสกำลังได้วอล์กอยู่
เอาเลย เอาเลย
เอสได้วอล์กอยู่ ที่ผมได้ของหลายนะ
โอ้ไรเจ้าคนอีสานบ่
คนอีสานนะรู้จักดีเจต้นปะ
คนอีสาน
ต้นเคติบัตรู้จักเปล่า
จังหวัดไหน
จังหวัดอะไรไม่รู้นะจะเป็น สมุทรสงคราม
สวรรค์ทลายป้อมนรก
แล้วทอกทอกอะไม่รู้จักอ่ะ ดีเจต้นเคติบัต
ต้นอะไรยัง
ที่ไทยแลนด์
ไทยเล่นยังอยู่
รู้จักไทยซิบัตไทยแลนด์นะ
มันบ่นอะไรไม่รู้อ่ะ
นะ ไม่รู้ไม่รู้
ในเกม
ในเกมมา
ไม่รู้จักนะ
มันบ่นยังไงอ่ะ
เป็นคนเหนือนะลูก
เรียก มันคุยกันนะ
แต่พูดไทยได้
อืม
อ้าวถ้าพูดไทยไม่ได้ก็บ้าดิ
อ่า เดินลงมา
ฮะ
ลงมาเลยเดี๋ยว
เพิ่งปิดเพลงเมื่อ
ไม่
ให้ไอ้
กี้
อยู่
วิทเลอะ
เนี่ยคุยอะไรกันก็ไม่รู้
อยู่ข้างนอก ไปเที่ยว
เลลงมาวิทเล ปอมแต่ที่ เลละเอดีสุดยอด ตัวปลอมนะลูก
โอ้ย ยิงซึ่งหน้า
เมื่อกี้ฟินทำอะไรจะโซม
อย่างน้อยผมก็ออกของมากกว่าคุณนั่นแหละ
อ้าวแล้วไงบอกพ่อมึงล่ะ
อ้าว โอเค
คนอีสานบ่ดักวัด
เออไอ้นิสัยบอดีเลย
คนอีสานเฮาบ่ตีกันเด้อ
นิสัยบอดีขนาด
อ๋อมันสามารถลบล้าง
ข่อยนี่คนขอนแก่นเด้อ
เกาะด้วยนี่หว่า
มาสร้างว่าเด้อ
รู้จักบอรู้จักบอ
จะโดนเด้อ
อีเตโตน่ะรู้จักบอ
บ่ได้ล่ะ บ่รู้จัก
จักบอ บ่รู้จัก
เป็นอะไรนักหนาวะ จักรู้จักฮู้ไรสาระ
เหลือเหลือเหลือ
ดูมันบ่นอะไรกัน
มันใกล้ๆบ้านเดียวกันเนาะ
โถ่เอ้ยนึกว่าเล่นกับคน
โอ้เป็บแม่ง
อ๋อนี่ก็กากบายเป๊ปแหละ
ที่ไหนได้เล่นกับ โค
เป็ดปักปากดิน
ฮะอะไรนะ
สิ่งก่อสร้างของพวกเองโดนตีอยู่
อะไรนะ พูดอะไรนะครับ
ตายแล้ว
เยี่ยม
อาตอกาตายแล้ว
เว็บแม่งรอ
เหมือนน้ำหนึ่ง
Double tap.
ผมไม่
สิ่งก่อสร้างของพวกเองโดนตีอยู่
Hot streak. Double tap. Double tap.
คิดแนว รอบสองรอบหนึ่งรอบสองเปิดจะท
กระท่อมนรกแตกแล้ว
อีหยังนะอีหยังนะ
โอ้ยทีมกาก
โอ้ เซ็ง
ทัพสวรรค์พิชิตศึก
ขอบคุณที่รับชมครับผม